เจ้ามหิงสามาแล้ว ยักษ์ใหญ่ เปี่ยมชัยฟาร์มของเรา น้องชายบิ๊กอุทัยครับ พ่อคือใหญ่ห้างนา แม่คือแม่ม่วง จูงโดยมือน้ำขั้นเทพ เจ๊ติ่งของเราอีกเช่นเคย คนนี้เลี้ยงควายดีๆ เจ้าไปเอาเอ็มร้อยเด้อ บอกว่า BOY TC ให้มาเอา เลี้ยงควายดีป่ะนะ เอ็มร้อยหนึ่งขวด
มาเร็ว
ไปเส้นไว้โลด เดี๋ยว BOY TC ไปจ่ายบ้างเนี่ย เอาเจ้าจัดท่าดู ข่อยสิพาเจ้าออกตู้เย็นได้มื้อน่ะ พวกเบิ่งเชื่องบ่เชื่องคิดเบิ่งเอา เจ๊ติ่งนี่ผู้น้อยๆเด้ ก็ยังเอาไว้พู้นน่ะ แหงใหญ่แหงยาวเด้อมหิงสานี่ พู้นน่ะ เทียบกับเจ๊ติ่งเบิ่งโลด เป็นคนละไซส์เลย อ้าวถู พวกไปยกขึ้นน่ะเจ้าขี่รถเจ๊ติ่ง เป็นหยัง เลี้ยงมันซุมื้อมันบ่ให้หรอก
กี่ตัวหันตัว
เฮ้ยมหิงสา
จ่อยขี่แล้วอยู่เขาเลย
เป็นควายรูปหล่อครับมักจะส่งเขาเนี่ย เสียโซ่บอกว่าเป็นเขาคันธนูเด้อเนี่ย ภาษาโบราณว่าคือเขาคันธนู ขั้นซ่อนขั้นเส้นนั่นบ่แม่นเด้ว่าซั่นแล้วว่า BOY TC ก็เอิ้นแต่ขั้นซ้อนใหญ่แล้วคันส่งเนี่ย แต่ว่าเราว่าบ่แม่นว่าซั่นเราว่าเขาคันธนูว่าซั่น เถียงเราบ่ได้แล้วเราจูงควายออกมาแต่ในท้องพุ่นเนาะ ท่านปรมาจารย์ เสียโซ่ ว่าอย่างจะจูงมาในท้องอยู่ในท้องแล้วว่า อีพ่อเอา เสียกมาให้เนี่ยสิสนเข้าควายแล้วว่า จะคักบ่คักอ่ะ คันว่าเลี้ยงขวัญควายนี่ฮู้จักเหมือนสุขวัญเนี่ยเสียโซ่ปรมาจารย์ อยู่กับควายมาตั้งแต่เกิด เนี่ยผู้ใดว่ามันสิบ่ใหญ่เนี่ยมหิงสา แต่น้อยก็เป็นตัวจังหนึง พอใหญ่มากก็ ออกยักษ์ไปเลย ใหญ่ห่างหน้านี่ทรงลูกโพดพะโลอีหลีเด้อ เทิงแม่เพิ่นก็ แม่ใหญ่พร้อมแล้วครับแม่ม่วง แม่ม่วงแม่ของบิ๊กอุทัยแม่ของเจ้ามหิงสา ต้องให้เครดิตถึงพ่อถึงแม่แหละครับ คันบ่มีพ่อกับบ่มีลูกคันบ่มีแม่กับบ่มีลูก ต้องให้เครดิตทั้งสอง เป็นควายที่เลี้ยมตัวดีครับแนวสันหลังนี่ตรงเป๊ะเลย ใบอัณฑะนี่กลมสวยเสมอดีขนาดดูนะ กลมบ่กลมเบิ่งเอานี่ มันก็สิออกยักษ์บวกกับความงามแหละครับตัวนี้ ยักษ์ใหญ่บวกกับความงาม เบิ่งหางจากหน่อย เฮ้หาง ชูหางด้วยมหิงสา คดไว้ปัญหางหมูเท่านั้นนะ เอาหางลง เออนั่น เพีย หางเงาเด้อ หางนี่เป็นพั่วปัญหางแม่ มันขดไว้ แมงวันหลายมันเล็ดงอไว้ เพีย ตอนนี้ก็มีแก้วซับ มีมหิงสา แล้วก็มี10 ล้าน 10 ล้านคือตัวนั้น ควายหนุ่มเขาใหญ่2 ปี 3 เดือนเบิ่งเขาได้ไงก็หัวชยานนท์อีกพุ่นนะ เขานี่ไงก็หัวเด้อสิบอก เอาละผู้ใดอยากมาผสมก็ โทรเข้ามาหาเสียโซ่ครับเตรียมใช้ฟาร์ม เปิดรับผสม ตอนนี้มหิงสาพงเพชรก็อยู่หัน นู่นพงเพชรอ่ะ พงเพชรก็รับผสมเหมือนกัน